ขาสั้น ดูนู่น เดี๋ยวมากัดลูกฉันนะ อย่า อย่าทำน้อง
นี่นะเบิ้งนี่นะนี่ บักถัง ไม่เอาไม่เอา
อ้าย
นี่นะ
เออ
ไอ้ถังไม่เอาลูกไม่เอา
เอามาสู้มีคือโหดแต่เอ้าตัวนี้ก็โหดที่หายเลย
ถังแม่ตีนะ บักถังตีเลย
เอามันบ่เคยเห็นเหรอ
เคยเห็นแต่มันเป็นจังเป็น
มันเป็นแนวนี้บ่เห็นตัวอื่น เห็น
ตอนแรกมันก็แล่นไปถูกอ้วนกันเดี๋ยวก็เศร้าล่ะ ดมไปดมมาก็เศร้าเลยอยู่ เล่นน้ำกันเลยอยู่แต่ว่ามันหมามันขี้เหือนมาเดี๋ยวเศร้านะบ่อยากให้มันเล่น
แม่นอยู่บักนี่หันคันคันย้านแล้วภูมิตกแน่แล้วมันติดโลด
มันบ่กัดหรอกบักบักถังบ่กัดเลยเดี๋ยวมันเศร้าล่ะเมื่อกี้มันคือสิกัดหน่อย ให้ดมกันแล้วก็จบล่ะ
ยังมันคือมานับเจ้าหลายแท้มาจะเบิดสามบ่เบิดหาเลยบ่
หมาตัวนี้มันอยู่ในวัด
มันไปอยู่นำ
มันไปอยู่น้ำมาออก
อย่าทำน้อง
ไม่ให้บุ้งนะ มันไปออกลูกแม่โตบุญ
โอ
ดีแล้วมันเหลือส้องตัวนี่ ให้เขาไปเบิด นี่มันรักษาขี้เหือนเนี่ยมันที่เห็ดมัน
โอ้มันตั้งแลนผ่านซื่อๆดอกนี่พวกนี้
โอ้มันเรียนทันบ่เรียนหรอก
พูดอย่า
แน่แน่กูตีมึงเนี่ยบักถัง
<laughs> มาเจ้าคือตาหักแต่บูมบัมบูมบัม <laughs> อ้ายไอ้ตัวเล็กว่าไงลูก
น้องลูกน้องที่บักน้องลูกบางทีหูขวมอยู่น้องลูกน้องน้อง
ครับครับ มันจะดมซื่อๆอ่ะดมดมดม
อยากดม อ่ะน้องน้องลูกน้อง
ดมมันทักทายกันซื่อๆนั่น
น้องลูกน้องที่บักน้องแล้วลูก น้องนะ
ทักซื่อๆ
น้ำเป็นมันหูหนวกบัก
มันจักปีแล้วมันเฒ่าแล้วเนาะ
แปดเก้าปีเลยเด้ ดีแต่มันยังซ้ำนี่มันมันบ่อ้วนคือหมาคนอื่น
อ้วนเป็นไตอีกแหละ โอ้ยเมียเจ้าคือเอาซอเขาเป็นแท้ มึงเมียเข้ามามึงขี้หายไปเลยบัดนี้
บ่ขี้หายแล้วพ่อบอกว่าบ่ขี้หายหรอกผมก็เป็นทาสของผมนั่นล่ะ
มึงเมียเข้ามามึงขี้หายไปเลยบักอ้วน
เออเดี๋ยวเสือ
เออใส่เดียวกันเนี่ยมึงเมีย
โอ้ยมันใหญ่กว่าอายจังว่าบอกกับผู้บ่ายเอาเสือมาอายมามันสินุ่งได้บ่มันใหญ่กว่าอายเขาตาย
อยากเล่น <laughs> เพิ่นเห็นนี่เด้เพิ่นเห็นอายใส่นี่เพิ่นก็มาถอดของเขา เพิ่นอยากใส่นำเขามันสิใส่ได้ ครับ
นี่สามสี่ตัวอยู่มันหมาหมดมันนุ่งบ่ได้
ใส่เสื้อคนก็ได้บักเมียดนั่น
เดี๋ยวเอาโลๆให้นะลูกเนาะเนาะลูกอ้วน อ้วนเอ้ยหางเพิ่น
สั่งเอาแหละซ้ำบักอ้วนนี่ก็บ่แพงในนิด
ซื้อของนี่นิดบ่เป็นเนาะบ่เคยซื้อจ้า
ของหนูสั่งให้มันนี่ตัวละยี่สิบบาทแค่นั้น ไม่ทำน้องลูกไม่ทำน้องบ่แม่นลูกเจ้า
อีน่ะมึงอีห่านี่มึง
มันคิดว่าลูกมันบ่
บ่บ่หมาผมเป็นหมาจรผมเป็นตาสั่งมาสั่ง ให้กินดีอยู่ดีคุยขยะทั้งคืนสะอยู่บ่ทนได้สิเก็บ
อืม
มันก็นอนนอกบ้านล่ะ เดี๋ยวแต่ผู้ใด
เมียดเมียดอย่าวิ่งไปกับเขานะ
อย่าไปไม่เอา บ่ไปก็อายได้ลูก อายไปทำอายเมื่อเลยได้นี่
เออมันมันอยากเล่น บอกมันอยากดมกินไว้ซื่อๆนี่หนูหูอยู่นี่หมาเจ้ามันบ่หนีนี่ เด็กชายเมธเธอไม่สวยไปเลย
ถ้าอยู่อันครูบาองค์เห็นเราแล้วค่ะ
เออแมนอยู่แล้วหักสัตว์
เราเลี้ยงเป็นได้ฉีดยาก็เป็นได้นี่ฉีดยาแมวอาจารย์ท้องฉีดยาหมาอาจารย์ท้องแล้วก็ฉีดเอง นกเขาแมวพี่นี่แหละได้
ตายแล้ว
ตายหรอวะ
เราเอามันตากแดดไงเราพอพอใหญ่หมองมันร้อน
โอ้ยบ่
เจ้าสงสาร เราก็ลืมคือพ่อมาจากแล้วเราก็มีแต่ว่าเอาผ้าคลุมมันก็แฮงอบอ้าวแม่นบ่ล่ะ
อืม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 
มันแดดมันก็เอาผ้าคลุมมันบัดนี้บังแดดม้วยมันก็ตายหั้นนั่นตัวอากาศมันบ่มีอย่างนี้มันร้อนแรง
ไปที่สวน จับได้อยู่หันมาบักบักบักทั้งมันกำลังสิกัด ก็เลยเอามาให้เรา เราเลยว่าไปใส่กรงนาผู้ตีเนี่ย
พู้นอ้ายอันนั้นเราก็อยากเล่นนำหมาจั่งแม่นแต่ละคน
มันอยากเล่นน้ำมู
อย่าไปได้เมด
อย่าไปนะอยู่นั่นไม่ต้องมาไม่ต้องมาลูก
เด็กชาย
ไม่ไปไม่ไป บักวันมึงจะนั่งเข้าไปนะ มานี่แม่แม่
อย่าไปนะเด็กชายลี่อย่าไปนะ
ไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
อย่าไปนะเด็กชายลี่เข้ามาแล้วนั่นเข้ามาแล้วนั่น บางทีหัดปวดขี้สิตายแหละ เด็กชายลี่เข้ามาแล้ว เธอจะทำอะไรลูกฉัน
พูดพูดบักพัก
บู๊พูด บ้านมันสิกัดได้นางเหียนนะ
หางเบิ้ง
<laughs>
แม่ตีนะลูกไม่เอานะ อีน่ะ
อย่า
อีห่านี่ตีแม่งเนี่ยนี่
ปูนมาเพื่อน อะไรลูก มันอยากดมซื้อๆแม่นบ่
บ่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 ไว้ใจมันบ่ บ่คือบักขาว มันบ่แม่นบ่ว่าตัวผู้นะมัน
อะไรลูก
มันกำลังติดสัตว์อยู่นะ
เออบักนี้คือกันบักหน่อยนี่ก็ติดสัตว์
มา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  อีตีมึงได้ถัง
เขาตัวผู้เขาบ่แม่นตัวแม่ลูก <laughs> ตายแล้วตายแล้ว เอา
ไปบักกลับบ้านลูกไปบักบักบักมา
วุ่นวาย
บักกับแม่
วุ่นวายเรื่องมาหมา
โอ้ยไม่คนหมา
วุ่นวายเรื่องมาหมา วุ่นวายเรื่องมาหมาจังเลย ไปไปกลับบ้านกับแม่เธอ บักอ้วนพัดย่านแล้วบักอ้วนไปแล้วหูหลูบแล้ว
มันแรงขึ้นบ้านเนี่ย
พูน ไปไปกลับไปกับแม่เธอ ลูก ลูกเขาปวดขี่ก็จนบกล้าขี่ ไปไปไปเดี๋ยวเขากลับมานะ เอาเมืองเมืองอ่ะไป มาลุม มาลุมเละหมดเลย เมดยานไปแล้วเมดยานขึ้นกุฏิแล้ว